ตรายไหมใส่ทองอันตรายไหม
อันตรายครับจริงๆจะไปใส่ มันไม่ดี จริงๆเราไปใส่ทองเนี่ย สมมติไปไปไหนเดินไปที่แบบเปลี่ยวคนจ้องนะ เมื่อก่อนผมใส่สิบบาท อืมโอ้ทุกวันนี้ไม่กล้าใส่ ใส่สายสิญจน์
อ๋อกลัวโดนปล้นเหรอฮะ
กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง UPTOFIKZ ด้วยนะครับผมโอเคครับวันนี้นะฮะเราก็จะมาดูคลิปตลกนะครับผมใน TikTok นะครับว่าจะมีคลิปไหนที่ทำให้เราขำได้บ้างใช่ไหม
ใช่
โอเคก็ถ้าใครขำก่อนนะครับจะโดนขวดน้ำตีหัวนะครับผม โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรา ยังยังยัง โอเคครับถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูคลิปแรกกันเลยครับว่าจะมีคลิปไหนฮาๆบ้างนะครับผมอยากขำอะครับ คลิป
ไม่นี้ไม่ใช่
ใครมา search ด้วยโอเคเรามาคลิปตลกดีกว่า
ตัวเองนั่นแหละ
ไม่ใช่ไม่เคย โอเคคลิปแรกเริ่มเลยแล้วกันนะครับผม
อุ๊ย
ใครขับก่อน โอ้ อย่างวะ เก็บทรงไว้อยู่
เก็บทรงไม่อยู่มันเป็นยังไงมันเป็นยังไง
ลุงนี่ก็เอาเรื่องเหมือนกันนะเนี่ย
เฮ้ยมึงอย่า
ทำไมอ่ะ
อย่าตัดอย่า
เฮ้ยอย่าได้ไงไม่แต่งเลย ต้องจดทะเบียนสมรสก่อนไอ้เติร์กทำไม
ทุกคนเขาทำงานกันอะ มึงจะไม่หยุดใช่ไหม
ไม่หยุดทำไมกูต้องหยุด
มึงไม่หยุด
เออ
ได้ ได้
ทำไมมึงจะทำไม
ทำไมทำไมก็ไม่โลโลก็โรตีตีก็ตีตีหัวมึงไอ้
มึงจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมมึงจะมาทำเป็นตลกเฉิดฉายกับกู ได้มึงจะชุดใหญ่ไว้พจน์พื้นแห่ไว้พจน์เป็นฟันแห่ไว้พจน์เป็นฟันแห่ถูกแล้วนี่คนเดียวไม่ได้ทำ ไม่ได้ทำ
เอาคืนใช่ไหม เดี๋ยว <laughs> อันนี้ตัดต่อปะเนี่ย
ไม่รู้ ออกกำลังกาย
อืม ไม่ดักเลยที่ดักหนูดักไม่อยู่เลย
อย่างวะ
โอ้ยโคตรน่ากลัว
โอ้ชิวจัดอะ
อุ้ยมันน่ากลัวมากเลยนะเธอถ้ามันตกลงไปอ่ะ ไม่ได้ล็อกเลยนะที่รักดูดิเขาล็อกไหม
ชิวจัด โอ้โห หลับด้วย ผมมีผ้าห่มด้วยเด็ดเค
เฮ้ยทำไมผ้าห่มมันไม่ปลิวเลยนะ
ชิวจัดสัมผัสได้อะ
ก็เท่อะ
ตื่นแล้ว ยังไม่ตื่นเลยตื่นแล้ว
โอ้ยคนน่ากลัว ถ้าเขาเล่นนี่เขาหัวใจวายตายเลย
ลงยัง
ลงแล้วลงแล้ว
โอ้ชิวจัด
แล้วเพื่อนอยู่ไหนแล้วอ่ะ
หลับต่อ
อืม
สามารถอ่านข่าวเพิ่มเติมและติดตาม
อย่างวะ
ไปแล้ว
เพื่อนอย่าเพิ่งขุดมาช่วยเราก่อน
อุ้ย
ขำอะไรอะ
อุ้ยดูตอนมันเข้าปากดูแล้วดูนะ ดูนะ เนี่ย
เก็บทรงไม่อยู่
มันสะใจอ่ะ
ทำไมวะ หนักเหรอ
มันหนักไง ก็โดดไม่พ้น
ตัวเองตัวเองติดไปไหมเนี่ย
ไม่ได้ติด
ติดไปไหม
ถ้าติดนี่ก็ก็ต้องอย่างนี้ใช่ปะ
อ๋อ โห
โอ๊ย
เหรอฮะติดไปแล้ว
เฮ้ยตัวเองไม่ลองเล่นจริงเหรอตัวเองต้องลองนะถ้าชอบยิงดิสวยมงมงใครมงวะแหม
มงไหนอ่ะ
ไม่ตัวเองต้องลองเล่นตัวเองอยากลองอ่ะเป็นไงตัวเองเริ่มเปิดใจพอตัวเองเริ่มเปิดใจแล้วเดี๋ยวตัวเองจะติดใจ
ใจดิใจ ซ้ายเออ
ตัวเอง
เร็วเร็วเร็วเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยง
ตัวเอง
เอ้ยมึงไม่นะคะ
เขาไปแล้วนะ
เออเออไปไปไปก่อนเลยเดี๋ยวเดี๋ยวตามค่ะ
เขาไปจริงๆแล้วนะตัวเอง
เอา เออไปเลยค่ะ เร็วส่งดิวะ
ทำไมวะ
ยิง เอ้ยไปตัวเองไปทำอะไรอ่ะ เฮ้ย เอ้ย
อันตรายไหมใส่ทองอันตรายไหม
อันตรายครับจริงๆจะไปใส่มันไม่ดีจริงๆเราไปใส่ทองเนี่ยสมมติไปไปไหนเดินไปที่แบบเปลี่ยวคนจ้องนะเมื่อก่อนผมใส่สิบบาท
อืม
โอ้ทุกวันนี้ไม่กล้าใส่ใส่สายสิญจน์
อ๋อกลัวโดนปล้นเหรอฮะ
ไม่มีแดกไม่มีแดกไม่มีแดก
อันตรายไหมใส่ทองอันตราย
อันตรายครับจริงๆไปใส่มันไม่ดีจริงๆเราไปใส่ทองเนี่ยสมมติไปไปไหนเดินไป
ไม่มีแดกอะครับ โอ้ยไม่ค่อยฮาเลย
อืม ไม่เหมือนเขาเลยอ่ะ
ก็บอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าคณะเราไม่มีตุ๊ดนะครับ น้องคนไหนเป็นตุ๊ดนี่บอกให้เลยนะครับระวังไว้นะครับ
ได้อะ
ขาเล็กกว่าเขาอีกอ่ะ
ส่งอย่างได้อะครับ
โอ้โห
โอเคครับก็เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆคลิปนี้ก็ไม่ค่อยขำเท่าไหร่นะครับน่าจะหาคลิปที่แบบฮาๆไม่ค่อยเจอนะโอเคก็ถ้าเพื่อนๆมีคลิปอะไรแนะนำแบบฮาๆครับก็ไปส่งใน Fanpage ได้นะครับผมใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีครับ